สวัสดีทุกคน วันนี้วันที่อ่าสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกแปด เราอยู่ที่เจดีย์หานใหญ่นะคะ ที่ซีอานประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน วันนี้เป็นวันแรกที่หิมะตก ของฤดูหนาวปีนี้ เฮ้ยตื่นเต้นจังเลย ฉันเพิ่งเคยได้สัมผัส หิมะ เหมือนหิมะปลอมเลยเนาะ <laughs> เพราะมันตกลงมาแล้วละลายละลายเป็นน้ำหมดเลยอะข้างล่างเห็นไหม แต่มันก็ยังมีขาวๆเกาะแน่ นี่เป็นครั้งแรกของฉันเลยนะที่ ได้สัมผัสหิมะของจริงแบบเนี้ยโอ้ยอาจจะดูเสลอเลยนะ <laughs> นี่เป็นครั้งแรกที่เรา มันเนิ่นนาน นี่เป็นครั้งแรกที่เรา มาเนิ่นนาน เห็นหิมะไหม เป็นหิมะครั้งแรกของฉันเลย ในชีวิต ของข้าพเจ้า นี่เหมือนแม่คะนิ้งนะ <laughs> หิมะครั้งแรกในชีวิตก็จะดูเสลอหน่อยนะ ขอโทษที บาย